ลืมกรอกค่ะลืมกรอก ค่ากรอกยังไงคะเพื่อน ลืมกรอกค่ะลืมกรอก ค่ากรอกยังไงคะเพื่อน
โอ้ลูกสาวไม่โทรมาเลยมั้ง
ยืนขอบค่ะ ทำงานทั้งวันได้พันห้า ก้มๆเงยๆเวียนหัวค่ะ ค่ะ แล้วก็ ที่กรอกไว้หมดแล้วนะคะเพื่อน ต้องมากรอกใหม่อีกรอบ
โอ้ลูกสาวไม่โทรมาเลยมั้ง
โอ้ยเวียนหัว โอ้ยเวียนหัว อันนี้เราก็ ทำทุกวัน ทำวันละนิดวันละหน่อย เป็นบางอย่างว่านะคะของบางอย่างมันจะขายดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ คุณลูกค้ามาซื้อนะคะ เราก็จะกรอก ค่ะค่ะอย่างว่านะคะของบางอย่างมันจะขายดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้ามาซื้อนะคะ เราก็จะกรอก ค่ะค่ะ ที่กรอกไว้หมดแล้วนะคะเพื่อน ต้องมากรอกใหม่อีกรอบ ก้มๆเงยๆเวียนหัวค่ะ ค่ะ แล้วก็ ลืมกรอกค่ะลืมกรอก ค่ากรอกยังไงคะเพื่อน งานคือเงินเงินคืองานหลังจากนั้นเราเราก็ต้องทำงานกันนะคะ จาก creator อย่างว่านะคะของบางอย่างมันจะขายดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ คุณลูกค้ามาซื้อนะคะ เราก็จะกรอก ค่ะค่ะ ลืมกรอกค่ะลืมกรอก ค่ากรอกยังไงคะเพื่อน อย่างว่านะคะของบางอย่างมันจะขายดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้ามาซื้อนะคะ เราก็จะกรอก ค่ะค่ะ โอ้ยเดี๋ยวข้าวสาร ที่กรอกไว้หมดแล้วนะคะเพื่อน ต้องมากรอกใหม่อีกรอบ ที่กรอกไว้หมดแล้วนะคะเพื่อน ต้องมากรอกใหม่อีกรอบ อย่างว่านะคะของบางอย่างมันจะขายดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ คุณลูกค้ามาซื้อนะคะ เนี่ยเราก็จะกรอก ขาสับ ยี่สิบบาทเยอะนะ ยืนขอบค่ะ ทำงานทั้งวันได้พันห้าวันค่ะวันไหนขายดีก็ทำเกือบทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีจ้ามือกระดำนะคะจะทำงาน วันค่ะวันไหนขายดีก็ทำเกือบทุกวันเลยค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีจ้ามือกระดำนะคะจะทำงาน ลืมกรอกนะคะวันนี้ลืมกรอก ค่ากรอกยังไงคะเพื่อน ที่กรอกไว้หมดแล้วนะคะเพื่อน ต้องมากรอกใหม่อีกรอบ งานคือเงินเงินคืองานหลังจากนั้นเราเราก็ต้องทำงานกันนะคะ ชาว creator งานคือเงินเงินคืองานหลังจากนั้นเราเราก็ต้องทำงานกันนะคะ ชาว creator บอกแล้ว บอกเขาตับกันค่ะ มากรอกอีกแล้วค่ะกรอกอีกแล้วค่ะ บอกแล้ว บอกเขาตับกันค่ะ มากรอกอีกแล้วค่ะกรอกอีกแล้วค่ะ อย่างว่านะคะของบางอย่างมันจะขายดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ คุณลูกค้ามาซื้อนะคะ เนี่ยเราก็จะกรอก ขาสับ งานคือเงินเงินคืองานหลังจากนั้นเราเราก็ต้องทำงานกันนะคะ ชาว creator อันนี้เราก็ ทำทุกวัน ทำวันละนิดวันละหน่อย เป็นบาง อันนี้เราก็ ทำทุกวัน ทำวันละนิดวันละหน่อย เป็นบาง ยืนขอบค่ะ ทำงานทั้งวันได้พันห้า บอกแล้ว บอกเขาตับกันค่ะ มากรอกอีกแล้วค่ะกรอกอีกแล้วค่ะ เดินไปเดินมารับห้าพัน วันนี้วันเสาร์ค่ะ สวัสดีวันเสาร์กรอกมะพร้าวกันอีกแล้วครับ นี่ลืมกรอกนะคะวันนี้ลืมกรอก ค่ากรอกยังไงคะเพื่อนวันถ้าวันไหนขายดีก็ทำเกือบทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีจ้ามือกระดำนะคะจะทำงาน งานคือเงินเงินคืองานหลังจากนั้นเราเราก็ต้องทำงานกันนะคะ จาก creator ได้เรื่องข้าวสาร บอกแล้ว ของเขาตับกันค่ะ หมายกล่องนะคะกล่องนะคะ บอกแล้ว ของเขาตับกันค่ะ หมายกล่องนะคะกล่องนะคะ บอกแล้ว ของเขาตับกันค่ะ หมายกล่องนะคะกล่องนะคะ ยี่สิบบาทเยอะ ที่กรอกไว้หมดแล้วนะคะเพื่อน ต้องมากรอกใหม่อีกรอบ ได้เรื่องข้าวสาร ที่กรอกไว้หมดแล้วนะคะเพื่อน ต้องมากรอกใหม่อีกรอบ
โอ้ลูกสาวไม่โทรมาเลยไม่มี
วันถ้าวันไหนขายดีก็ทำเกือบทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีจ้ามือกระดำนะคะจะทำงาน ได้เรื่องข้าวสาร งานคือเงินเงินคืองานหลังจากนั้นเราเราก็ต้องทำงานกันนะคะ จาก creator อันนี้เราก็ ทำทุกวัน ทำวันละนิดวันละหน่อย เป็นบาง ได้เรื่องข้าวสาร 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 ยี่สิบบาทเยอะ อย่างว่านะคะ ของบางอย่างมันจะขายดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้ามาซื้อนะคะ เนี่ยเราก็จะปอก ขาสับ โอ้ยเวียนหัว ต้องต้องเงยเวียนหัวค่ะ ค่ะ แล้วก็ ต้องต้องเงยเวียนหัวค่ะ ค่ะ แล้วก็